สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ เป็นจั่งใดครับ มื้อนี้ฝนตกบ่น้อครับ ทางนี้ตกน้อยเดียวครับผม กะฮ้อนคือเก่าล่ะครับ มามาครับผม มากินข้าวนำกันครับ เลิกงานมาแล้วครับผม ก็แกงไก่ใส่ฟักครับผม กับไข่เจียว เอาเห็นบ่ครับ <laughs> ส่ำนี้แหละเนาะ เอามามาครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ลองเบิ่ง ลองเบิ่งครับ มื้ออื่นสู้งานต่อครับ มื้อนี้พักร่างกายก่อน แซ่บของเขาเจ้าอยู่ครับ ไข่เจียวพร้อม ครับผม มื้อนี้ก็มาถามไถ่กันส่ำนี้คือเก่าล่ะครับ เนาะ แต่บ่มีหยังหลายครับผม กินข้าวพักผ่อนเฮ็ดงานมื้ออื่นครับผม สุขกายสบายดีสุขคนครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ